สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Crypto Cat นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็มีเว็บไซต์ในส่วนของการหาเหรียญ Bitcoin นะครับแล้วก็เป็นการหาเหรียญ Cryptocurrency นะครับไม่ว่าจะเป็นของ อี ที เอช นะครับก็สามารถที่จะถอนได้เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับจากเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับก็สามารถที่จะมารับชมวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าเว็บไซต์อ่า rewardy นะครับอ่านว่า rewardy หรือเปล่าตรงนี้นะก็คือ reward นะครับตรงนี้เนาะก็นะครับช่องทางการถอนเงินก็จะมีตั้งแต่อ่า PayPal นะครับแล้วก็ Bitcoin Ethereum แล้วก็ Litecoin นะครับ และ Coin น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Gift Card ก็จะมีในส่วนของ Steam แล้วก็ Amazon แล้วก็ Fortnite แล้วก็ Roblox นะครับเป็นเกมนะครับ อันนี้เนาะโอเคนะวันนี้เราก็จะทำการสมัครสมาชิกนะครับ เดี๋ยวลิงก์การสมัครนะผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับคุณก็กดมานะครับนะแล้วก็มันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับอ่าให้เรานะครับผมนะมาอ่าหน้านี้เสร็จนะครับ เราก็มาอ่านดูก่อนนะครับ ตรงนี้มันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เราก็มากดอ่าแปลภาษานะครับ อันนี้เขาเดี๋ยวว่าให้เราดู stream แล้วก็รับเงินอ่าให้เราดู stream จะได้รับเงินนะครับ รับเงินเพื่อรับชมสตรีมเมอร์คนโปรดที่คุณใช้เวลาดูไปหลายชั่วโมง เริ่มวันนี้และถอนบัตรของขวัญ gift ก็คือคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คือว่าถ้าเรานั้นนะครับไปดู stream เราจะสามารถที่จะหาเงินได้จากการที่เรานั้นดู stream นะครับ ตอนนี้มียอดนะครับในส่วนของผู้ใช้งานแอปนี้เว็บไซต์นี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายได้นะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ชั่วโมงการรับชมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะครับ วิธีการทำงานนะครับ How does it work ก็คือ หนึ่ง ให้เราทำการ sign up ก็คือสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โดยการใช้อีเมลนะครับตรงนี้นะครับในการที่เราจะสมัครสมาชิก สอง ก็คือ earn point ก็คือเป็นการหาคะแนนนะครับ แล้วก็ สาม ก็คือนำคะแนนที่เราได้รับมาแล้วก็ไปแลกนะครับเป็นบัตรของขวัญหรือไม่ก็เป็นเงินสดก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแปลภาษาอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ก็คือลงทะเบียนด้วยอีเมลของคุณโดยคลิกหรือเข้าสู่ระบบผ่านบัญชีทวิตอ่ะใครมีบัญชีของทวิตก็สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชีทวิตได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เพื่อที่ว่าจะได้รับชมสตรีมเมอร์ที่เราติดตามแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็รับคะแนนนะครับรับคะแนนจากการที่เราดู stream และทำงานให้เสร็จเช่นเล่นเกมทำแบบสำรวจแนะนำเพื่อนอื่นๆนะครับ ถอนรางวัลก็คือเป็นการถอนเงินก็คือแลกเป็นคะแนนของคุณเพื่อรับรางวัลที่คุณต้องการเช่น PayPal Cryptocurrency แล้วก็บัตรของขวัญอื่นๆนะครับ เงินสดออกเมื่อคุณต้องการนะครับโอเค เราก็ไปทำการสมัครสมาชิก มาที่คำว่านะครับ login นะครับไม่ใช่ดิ register ทุกคนนะอ่ะมาที่คำว่า register จากนั้นก็ ให้เรานับกรอกข้อมูลนะ username นะครับอ่าตั้งชื่อเล่นของเรา แล้วก็อีเมลนะครับ email address ก็คืออีเมลที่สามารถที่ใช้งานได้จริงนะครับ ที่ สาม ก็คือเป็น password ก็คือเป็นในส่วนของรหัสผ่าน ให้เราใส่รหัสผ่านที่เรานะครับมีจริงๆนะก็คือว่ารหัสผ่านนี้นะครับห้ามนะครับให้ใครรู้เด็ดขาดนะแล้วก็สี่คือว่า confirm รหัสผ่านก็คือใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับห้าก็คือว่า I am a human ก็คือว่าเราแก้ captcha ระบุว่าเราไม่ใช่บอทก็คือไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับติ๊กไปแล้วก็เลือกเลยว่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ robust นะครับแล้วก็ verify ไป แล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็กด register ไปนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการสมัครสมาชิกโดยการกดคำว่า register ไปเขาให้เรานะครับใส่รหัส verify นะครับที่ทางแอปนะครับที่ทางเว็บไซต์ได้ส่งไปยังอีเมลของเรานะครับ ฉะนั้นก็ให้เรามาที่อีเมลของเราแล้วก็ใส่นะครับในส่วนของรหัสที่เขาส่งมา หก ตัวด้วยกันนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นรหัสที่เขาได้ส่งมานะครับ เราก็นำรหัสนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมนะ ก็ของผมก็เป็น สามสองศูนย์เจ็ดห้าสอง นะครับ แล้วก็ให้เรากด verify ไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งอ่า your account has been verified นะครับ redirect your ไปนะอ่าอันนี้ก็คือว่าเขาก็ได้ส่งเราไปหน้าของเว็บไซต์นะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้าระบบนะครับ อันนี้คือเป็นรหัสผ่านนะครับอ่าแล้วก็ผมกด next ไปผมขอเซฟก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะให้เรานะครับกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบก็ให้เราใส่ในส่วนของอีเมลที่เราสมัครไว้เมื่อกี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านด้วย แล้วก็กดยืนยัน captcha นะครับ อันนี้ก็เป็นรถเบรถเมย์นะครับ แล้วก็กดอันนี้แล้วก็ล็อกอินไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มุมขวามือนะครับ บนขวามือนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้มันจะเป็นเมนูของการสมัครสมาชิก แล้วก็เข้าสู่ระบบตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเมนูชื่อเล่นของเรา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการตั้งค่าก็คือเป็นอีเมลของเรา แล้วก็รายได้ก็คือว่าเป็นคะแนนที่เราได้รับมา แล้วก็ชั่วโมงที่เรารับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์อยู่นะครับ ตรงนี้นะโอเคนะครับ เรามาที่หน้าแรกใหม่แล้วก็กดคำว่า start เลย เพราะว่าเขาว่าเขาบอกว่าณวิธีการหาเหรียญก็คือเป็นการรับชมวิดีโอนะครับ ก็คือรับชมวิดีโอไลฟ์สดนะก็คือ stream แล้วก็ทำแบบสอบถามให้สำเร็จนะครับ ตรงนี้แล้วก็เล่นเกมไปนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ โอเค แล้วก็กด start earning ไปนะครับข้างบนนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆนะครับ ให้เรามาทำอย่างเช่นเมนูของ earn ก็คือเมนูของการสร้างรายได้ แล้วก็เมนูอันนี้คือเราอยู่ในเมนู earn นะ แล้วก็เมนู withdraw ก็คือเมนูของการถอนเงินนะครับ ก็จะมี PayPal Bitcoin นะครับ แล้วก็ Ethereum Litecoin นะครับอ่าอย่างเช่น Bitcoin ไปนะ แล้วก็ใส่นะครับจำนวนเงินที่เป็นเงินดอลลาร์ไปนะครับ แล้วก็กดถอนเงินไปนะครับ เหมือนอันเนี้ยก็เขาก็คำนวณอยู่นะว่า สามหนึ่งสามหนึ่งหก นะ เท่ากับกี่ซาโตชินะครับ ตรงนี้นะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ครับ เห็นไหมเขาบอกเลยตรงนี้นะ ห้า ดอลลาร์เท่ากับนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบหก ซาโตชินะครับ สิบ ดอลลาร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนั้นเราก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้ว่าเราถอนไปแล้วก็จะได้รับไปกี่ซาโตชินะครับ อันนี้เขาก็เขียนนะว่า อ่า เนื่องจากมีค่าธรรมเนียมสูงในการทำธุรกรรม บี ที ซี เราจึงขอ เราจึงรองรับเฉพาะกระเป๋าบนเครือข่าย บี ซี เอส เท่านั้นนะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าที่อยู่ถอน บี ที ซี ของคุณรองรับเครือข่าย บี เอ็น บี Smart Chain ไม่มีทางที่เราจะช่วยเหลือคุณได้หากคุณป้อนที่อยู่กระเป๋าเงินผิดนะ ฉะนั้นก็ถ้าเราจะถอนที่เป็น Bitcoin เราต้องถอนผ่าน อ่า บี ซี บี เอส ซี นั่นเองนะ ก็คือเป็นกระเป๋าของ บี เอ็น บี ในส่วนของ อ่า Binance นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะเราก็ต้องไปเอาในส่วนนั้นด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ถ้า อ่า ผมไม่มีนะ ผมก็จะถอนนะครับ ไปยังในส่วนของ PayPal นะครับ ตรงนี้นะ อ่า นะ PayPal ก็สามารถถอนได้นะครับ อ่า นี่ก็บอกว่า PayPal จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการถอนเงินนะ โอเคนะครับ ส่วน stream ก็คือเป็นการดูไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนะ อ่า อันนี้เราก็ไปรับชม stream ได้นะครับ พอเรารับชม stream แล้วก็จะแปลงเป็นรายได้นะครับ อ่า อย่างเช่นผมกดอันนี้ไปนะ แล้วก็กดว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็กด อ่า อันนี้ก็คือแก้ captcha ไปนะครับ โอเค แก้ captcha เสร็จแล้วก็กดอันนี้ไป แล้วก็ จากนั้นก็แล้วก็ดูนะ ดูในส่วนของ stream ไปนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นเวลานับถอยหลังหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ที่เขาเขียนว่า ยี่สิบหก วินาที อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมนะดูสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้ก็คือเป็นการวนลูปในส่วนของ อ่า รอให้เข้า stream เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ รายละเอียดเขาเขียนตรงนี้นะว่า อ่า ดูเวลาในการรับรายได้ก็คือว่า หนึ่ง นาทีนะครับ อ่า หนึ่งเหรียญต่อนาทีนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าถ้าผมดูไป หนึ่ง นาทีจะได้รับไปกี่เหรียญนะครับ โอเค ทุกคนนะก็เมื่อกี้นะผมผมก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ ในส่วนของ how does it work นะครับเขาได้บอกว่านะครับว่าให้เรานะครับผมนะก็คือมี สาม จุดโทเค็นที่แตกต่างกันก็คือว่าคะแนนสะสม คุณจะได้รับ หนึ่ง คะแนนสะสมสำหรับการดูทุกนาทีที่คุณดู stream นะครับ แล้วก็ สอง ก็คือเวลา เวลาในการรับชมก็คือว่าต้องใช้แต้มเหล่านี้ในการรับชม stream นะก็คือว่าเราต้องหาแต้มก่อนนะครับ ในการที่เราจะรับชม stream ก็คือได้มาจากการที่เราทำตามข้อเสนอก็คือทำตามแบบทดสอบนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็เชิญเพื่อนเนาะแสดงว่าเราต้องไปทำแบบทดสอบก่อนนะครับ หรือไม่ก็ข้อเสนอ หรือไม่ก็ผู้อ้างอิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำก่อนนะครับ ผมมาที่ว่า earn ก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของข้อเสนอนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า watch stream แล้วก็ question แล้วก็ invite friend นะครับ ก็คือเป็นการเชิญเพื่อน อันนี้คือเป็นโบนัสนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ อ่าเจ็ดร้อยเหรียญนะครับ อ่าแล้วก็กดรับไปตรงนี้นะ อ่าแล้วก็กด subscribe ไป อ่า ก็คือว่าจะให้ อ่าระบบนะส่งอ่าในส่วนของจดหมายให้เรานะครับ ไปที่อีเมลของเรา อ่าเห็นไหมห้าสิบสองนะครับเหรียญนะครับ แล้วก็ชั่วโมงเมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้ชั่วโมงนะ ผมน่าจะดู stream ลดลงเหลืออีก ยี่สิบแปด นาทีมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนเนาะ อันนี้คือไปติดตาม Twitter หรือเปล่า อ่ากด continue ไปนะครับ แล้วก็ไปกดติดตาม Twitter ของเขานะครับ อ่ากดไป start ไปนะครับ แล้วก็ send code อ๋อ อันนี้คือเป็นการ อ๋อ ผมยังไม่เข้านะครับ ในส่วนของ Twitter ของผมนะ แต่ว่ามันได้คะแนนเห็นไหม <laughs> อันนี้ก็ในส่วนของ follow ในส่วนของ Instagram นะครับ อ่ากดเข้าไป นะครับ ระบบก็จะขึ้นหรือเปล่า รอก่อนนะครับ แล้วก็กด follow ไปนะครับ อ่า อันนี้คือผมต้องเข้าระบบก่อน ผมขอไม่เข้าอีกนะ อ่า ได้อยู่นะครับ <laughs> ได้คะแนนอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ Facebook ไปก็ไปกด follow ในส่วนของ Facebook นะครับ อ่า ก็ไปกดไปแล้วก็ เริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของเฟซของผมนะ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปิดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้มา แล้วก็จอย Telegram นะครับ อ่า กดจอยไป continue ไปเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปิดไปนะครับ อ่า ก็ได้มานะครับ TikTok นะครับ ก็กดไป submit ไปนะครับ อ๋อ เราต้อง เอาลิงก์วิดีโอนะมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือเป็นการ สร้างวิดีโอใน TikTok แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ สองร้อย เหรียญ ในส่วนอันนี้คือเป็นการสร้างวิดีโอลงใน YouTube แล้วก็มาใส่ตรงนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย เหรียญเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการหาเหรียญก่อนอ่ะ ส่วน withdraw นะ withdraw ไปก็คือการถอนเงินนะ มาดูกันว่าเมื่อกี้การถอนเงินตรงนี้มันจะได้รับอยู่ที่กี่บาท อ่าเขาไม่ได้เขียนนะว่า ห้า ดอลลาร์เขาต้องใช้คะแนนกี่คะแนนนะ เขาไม่ได้เขียนนะ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่า ยังไงนะครับ ก็กดคำว่า withdraw ไป อ่าเขาได้บอกว่า ห้า ดอลลาร์ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย คะแนนถึงจะสามารถถอนเงินได้ สิบ ดอลลาร์ก็น่าจะเป็น หมื่น คะแนนนะครับ โอเค ชัดเจนนะครับ ก็คือเราต้องหาคะแนนตรงนี้นะครับ มาที่ Steam ใหม่นะครับ ก็คือเป็นการดู Steam อ่าแล้วก็ Offer นะครับ อันนี้คือการทำแบบสำรวจนะครับ แล้วก็ referral นะครับ ก็คือเป็นการเชิญเพื่อน แล้วก็ copy ลิงก์นี้ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของเรามาร่วมเล่นได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาได้บอกว่าการแนะนำตัวเองหรือคนในครอบครัวเดียวกันจะนำไปสู่การริบคะแนนที่ได้รับและบัญชีของคนอาจถูกเลิก แสดงว่าห้ามปั๊มนั่นเองนะ คือห้าม บอกคนในครอบครัวของเรามาสมัครนั่นเอง ไม่งั้นก็จะมีโอกาสที่จะถูกยกเลิกบัญชีของเราได้นะครับ โบนัสก็คือเป็นในส่วนของการรับเหรียญจากเรื่องนี้เนาะ Quiz ก็คือเป็นคำถามนะ เรามาตอบคำถามตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีคำถามให้เราตอบ แล้วก็มีเวลาด้วยตรงนี้นะครับ อ่าผมกด แล้วก็ อันนี้คือต้องใช้ Android หรือไม่ก็ iOS นะครับ ในการที่เราจะ install ไป ซึ่งผมขอไม่ทำในส่วนนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ อ่า install เหมือนกันผมก็ไม่ทำแล้วกันเนาะแล้วก็ เราก็ไปเลือกทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้อย่างเช่นทำแบบสอบถามแล้วไม่ก็ดู stream นะครับตรงนี้แล้วไม่ก็เชิญเพื่อนเนาะถ้าใครถนัดช่องทางไหนก็ไปทำในส่วนของช่องทางนั้น ในส่วนของทำ offer จะไม่จำกัดคะแนนนะครับ แล้วก็เวลา ส่วนการ stream จะจำกัดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนน สองพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนนต่อวันนะครับ ส่วนการทำแบบสำรวจก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนต่อวันนะครับ Invite Friend ก็จะไม่จำกัดนะครับว่าต่อวันนั้นจะได้รับเท่าไหร่ อันนั้นคือเขาไม่จำกัดนะครับ ส่วน Bonus Point ก็คือเขาจำกัดให้แค่ประมาณ เจ็ดร้อย ตลอดชีพนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะลองไปที่ Stream ใหม่นะครับ อ่ากดใหม่แล้วกัน อ่ากดใหม่แล้วก็ I am human นะครับ แล้วก็กดยืนยัน captcha ใหม่นะ เมื่อกี้มันไม่ได้รับนะคะแนนก็งงเหมือนกัน อ่า start watching นะครับ เอาเราก็ start แล้วทุกคนนะ อันนี้ก็นะครับผมก็มันดูได้หรือเปล่ากลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนั่นดูสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้รับชมไปนะครับผมนะก็น่าจะเยอะไปแล้วนะครับ แล้วก็เวลาตรงนี้ที่เป็น สามสิบ นาทีตอนนี้มันก็หายไปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกดมันน่าจะมีในส่วนของเมนูประวัตินะครับผมนะเพราะว่าเราน่าจะได้รู้ว่าคะแนนของเรานั้นมาจากไหนบ้างนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็สอนแล้วในส่วนของการสร้างรายได้ก็คือจากการที่เรากดคำว่า earn แล้วก็มีในส่วนของการ complete offer ก็คือในส่วนนี้นะครับนี่นะ แล้วก็ watch stream ก็คืออันนี้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะ watch stream ได้เราต้องมีในส่วนของเหรียญก่อนนะครับ แล้วก็ task question ก็คือในส่วนการตอบคำถาม แล้วก็ invite friend ก็คือในส่วนของการแนะนำให้คนมาสมัครเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Reward Day นะครับ Rewardy นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ bonus point ก็คือรับโบนัสฟรีๆนั่นเองนะครับ ก็นะครับอ่าอันนี้คือนะครับคือผมได้รับชมนะในส่วนของวิดีโอไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าก็ได้รับเหรียญมาอยู่ที่แค่สองเหรียญเองทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่าก็เดี๋ยวถ้าวันไหนที่ผมได้ถอนเงินผมก็จะมาอัปเดตในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ตอนที่จะมาสอนถอนเงินนะครับ สวัสดีครับ